นายกเทศบาลตำบลงิ้วงาม ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อทำการเกษตรของพี่น้องในพื้นที่ตำบลงิ้วงาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ 10 สิงหาคม 2567 เวลา 11 นาฬิการ้อยตรีทรวง นาพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงาม พร้อมคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างฝายชะลอน้ำ โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลงิ้วงาม ได้มีน้ำใช้เพื่อทำไร่ทำนาอย่างอุดมสมบูรณ์ เทศบาลตำบลงิ้วงามเองนั้น ก็ได้ช่วยเหลือและช่วยผลักดันโครงการก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำแล้วเสร็จภายใน 7 วัน
สำหรับจุดนี้เป็นจุดการก่อสร้างนะครับฝายขนาดใหญ่นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำ สำหรับใช้พื้นที่การเกษตรให้กับพี่น้องเราชาวตำบลงิ้วงาม ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 15 ในเนื้อที่ประมาณ 3,000 กว่าไร่เศษนะครับ ซึ่งปัญหาดังกล่าวที่ผ่านมานะครับในช่วงฤดูแล้งจะเกิดปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พื้นที่ดังกล่าวนะครับไม่ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบจากพืชผลในการเกษตรนะครับทำให้เสียหาย ด้วยความคิดของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับจึงได้รวมตัวกันเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนกลางของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยมีทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนน้ำผาจุกเป็นผู้ให้คำปรึกษาดูแลในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ คาดว่าการก่อสร้างครั้งนี้จะแล้วเสร็จประมาณอีก 7 วันข้างหน้าก็จะสมบูรณ์แบบครับซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการตีแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ได้เห็นอยู่ครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องเราชาวตำบลงิ้วงามครับพร้อมทั้งเทศบาลผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทั้ง 16 หมู่บ้านครับต้องขอขอบพระคุณครับทางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและอีกครั้งก็คือในส่วนของ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนน้ำผาจุกท่านผอ.ณัฐพล พุ่มสวัสดิ์ครับที่เป็นที่ปรึกษาและดูแลการก่อสร้างอย่างใกล้ชิดครับ
ทีมข่าวภูมิภาค ศรัญญา แตงสุวรรณ์ รายงาน